ี่ตอนนี้ก็ล้างแล้วเนาะทุกคนหลังมดทุกอันเลยนี่โอ้โห้เซ่บไหลเลยทุกคนนี่ทุกคนอาจจะอยู่อยู่บนดอยเนาะทุกคนแล้วก็อาจจะสีต้นมามาอื้อกินเนาะบึงเนี่ยทุกคนอาจจะชิมข้าวแต่ลราปลาเนี่ยอันไหนที่เปิดตลาดเนี่ย นี่เดี๋ยวนี้อาเจอเอาเอาข,าขอึ้นคนันออกนะทุกคนแก yeah. ี่ก็เจอเอาออกหมดแลยนะทุกคนแกนเม็ดเม็ดของมันนะทุกคนนี่เอาออกหมดแล้เนะเดวจะสิต้นนี่กินนะทุกคนแบบเอาเออกหมดแล้วก er ็ต้นกินเ,เลย

ซอ,องเชือดเลยทุกคนหลังให้มันสะอาดสะอาดทุกคนหลังให้มันสะอาด ก็ล้างแล้วเนาะทุกคนล้างหมดทุกอันเลยนี่ทั้งน,นอกทั้งใน,นาล้างหมดเลยนี่นี่ตอนนี้จะจะเอาหมอนน้อตัวนี้ต้นต้มโน,น้ตทุกคน,เ,น,นเราใสา่แซ<ๆ>่ท่านี้เนาะ

แสบไลยทุกคนใครชอบพี่เนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับสำหรับวิดีโอนี้กดซ้ำนี้แหละขอให้โชคดี ฝากติดตามให้กับมิสเตอร์อาเจิดด้วยนะครับ